วงในเผยดิว อริสราจะกลับไทยไหมหลังคุณพ่อเสียชีวิต หลังดาราสาวดิว อริสราเจอมรสุมรุมเร้า รวมทั้งเพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไปไม่กี่วัน จนหลายคนนั้นอยากเห็นดิว อริสรากลับไทยมาส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้านนั้นก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่า ที่ตรวจสอบมาวันนี้เผื่ออีกวันดิวอาจจะเปลี่ยนใจว่าดิว ณ วันนี้ไม่กลับ ขอเคลียร์ตัวเองก่อน ขออนุญาตหาเงินใช้หนี้ก่อนเท่าที่รู้มา ดิวขอให้ทางบ้านเก็บศพคุณพ่อไว้ก่อน สาม เดือน ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของดิว อริสราเจ้าตัวนั้นได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโพสต์ภาพเป็นภาพคู่กับคุณพ่อในวัยเด็ก พร้อมแคปชั่นว่าจะอยู่ในหัวใจเสมอ พร้อมอีโมจิหัวใจสีขาว ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจากแฟนๆ และเพื่อนๆในวงการ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ